ใส่บักขามป้อม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมน่ากินมากค่ะ นึ่งปูนิ่มแล้วก็เอามาสับให้ละเอียดค่ะ สับแล้วเราก็ตำ ได้ป่นปูค่ะ ยายน้อยเฮ็ดป่นปูไปวัดนะคะเด้อ ได้ป่นปูค่ะ ยายน้อยเฮ็ดป่นปูไปวัดนะคะเด้อ นึ่งปูนิ่มแล้วก็เอามาสับให้ละเอียดค่ะ สับแล้วเราก็ตำ นี่แหละค่ะ ป่นปูของยายน้อยนะคะ หอมหอมค่ะ หอมคัก เหนียว เหนียวคือลาบป่าตองเลยละค่ะเพื่อนๆ ป่นปู นี่แหละค่ะ ป่นปูของยายน้อยนะคะ นี่แหละค่ะ เขาก็ตำไว้อย่างซี่เนาะค่ะเนาะ ป้อมบักขามป้อม แล้วก็ตำบักขามป้อมให้ละเอียด แล้วก็มาตำใส่กันค่ะ ตำใส่น้ำ ป่นปูไปวัดค่ะ ป่นปูไปวัดค่ะ ปูหั้นเป็นปูนิ่มนะคะเด้อ ปูนิ่ม เฮาไปซื้อนำร้านขายปูนิ่มนะคะ มันมีค่ะ แล้วเฮาก็เอามานึ่ง น้ำปลาแดกนะคะเด้อ ใส่ ตำใส่น้ำปลาร้านะคะ บ้านเฮาเอิ้นน้ำปลาแดกเนาะ ตำใส่น้ำปลาร้าค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ วิธีป่นปูของยายน้อยนะคะ เป็นคือจั่งลาบป่าตองเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นคือจั่งลาบป่าตองค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ ป่นปูของยายน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ป่นปูของยายน้อย ของเธอก็เป็นเส้นใยของมะขามป้อมค่ะ ข้าวป่นใส่บักปูใส่บักขามป้อม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมน่ากินมากค่ะ หอมหอมค่ะ หอมคัก เหนียว เหนียวคือลาบป่าตองเลยละค่ะเพื่อนๆ ป่นปู หนึ่งปูนิ่มแล้วก็เอามาสับให้ละเอียดค่ะ สับแล้วเราก็ตำ เครื่องปรุงก็มีพริกป่น มีข่า มีบักขามป้อม ที่เราต้มแล้วนะคะ นี่แหละค่ะป่นปูของยายน้อยนะคะ นี่แหละค่ะป่นปูของยายน้อยนะคะ ให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ป่นปูของยายน้อยหนึ่งปูค่ะปูนิ่มนะคะเด้อ ปูนิ่มค่ะ หนึ่งปูนิ่มแล้วก็เอามาซับให้ละเอียดค่ะ แล้วเขาก็ต้มมะขามป้อมนะคะเนาะเครื่องปรุงก็มีพริกป่น มีข่า มีบักขามป้อม ที่เขาต้มแล้วนะคะ บ้านเขาเอิ้นน้ำปลาแดกเนาะ ตำใส่น้ำปลาร้าค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะวิธีป่นปูของยายน้อยนะคะ เป็นคืออย่างลาบปลาตองเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นคืออย่างลาบปลาตองค่ะเพื่อนๆ เป็นนัวๆเป็นหอมๆมะขามป้อมค่ะ ป่นปูไปวัดค่ะ ค่ะ แล้วก็ต้มน้ำปลาร้าค่ะ ต้มน้ำปลาร้าใส่น้ำปลาร้า ค่ะ แล้วก็ต้มน้ำปลาร้าค่ะ ต้มน้ำปลาร้าใส่น้ำปลาร้า ต้มมะขามป้อม แล้วก็ตำมะขามป้อมให้ละเอียด แล้วก็มาตำใส่กันค่ะ ตำใส่น้ำนี่แหละค่ะหน้าตาของ ป่นปูใส่บักขามป้อมนะคะตอนนี้เราเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ หอมค่ะ หอมค่ะ เหนียว เหนียวคือลาบปลาตองเลยละค่ะเพื่อนๆ ป่นปู ปูหันเป็นปูนิ่มนะคะเด้อ ปูนิ่มถ้าไปซื้อน้ำร้านขาย ปูนิ่มนะคะมันมีค่ะ แล้วเขาก็มานึ่ง ค่ะ แล้วก็ต้มน้ำปลาร้าค่ะ ต้มน้ำปลาร้าใส่น้ำปลาร้า เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ หอมหอมค่ะ หอมค่ะกับหอมพริกป่นค่ะ พริกป่นนี่เขาคั่วแล้วเขาตำเอาสดๆเครื่องปรุงก็มีพริกป่น มีข่า มีบักขามป้อม ที่เขาต้มแล้วนะคะ ใส่เกลือค่ะ แล้วก็มาตำลงที่ละค่ะ นี่แหละค่ะป่นปูของยายน้อยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะป่นปูของยายน้อยนะคะ หอมหอมค่ะ หอมคัก เหนียว เหนียวคือลาบปลาตองเลยละค่ะเพื่อนๆ ป่นปู สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ยายน้อย จะมาเฮ็ดป่นปูนะคะ ป่นปูใส่บัก นี่นะคะ ป่นปูของยายน้อย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ หนึ่งปูนิ่มแล้วก็เอามาสับให้ละเอียดค่ะ สับแล้วเราก็ตำ ให้เพื่อนๆชมเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ป่นปูของยายน้อย นี่แหละค่ะหน้าตาของ ป่นปูใส่บักขามป้อมนะคะตอนนี้แล้วเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ ปูหันเป็นปูนิ่มนะคะเด้อ ปูนิ่มถ้าไปซื้อน้ำร้านขาย ปูนิ่มนะคะมันมีค่ะ แล้วเขาก็มานึ่งปูค่ะปูนิ่มนะคะเด้อ ปูนิ่มค่ะ นึ่งปูนิ่มแล้วก็เอามาซับให้ละเอียดค่ะ แล้วเขาก็ต้มมะขามป้อมนะคะเนาะ นี่แหละค่ะป่นปูของยายน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ข่าเขาก็หั่นฝอยแล้วก็เอามาตำเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ยายน้อย จะมาเฮ็ดป่นปูนะคะ ป่นปูใส่บัก ได้ป่นปูค่ะ ยายน้อยเฮ็ดป่นปูไปวัดนะคะเด้อ เนี่ยค่ะ ป่นปูของยายน้อยปูใส่บักขามป้อม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหอมน่ากินมากค่ะ ปูหันเป็นปูนิ่มนะคะเด้อ ปูนิ่มถ้าไปซื้อน้ำร้านขาย ปูนิ่มนะคะมันมีค่ะ แล้วเขาก็มานึ่ง ขามป้อมนี้มันสิแซ่บมันสินัวเด้อค่ะ เป็นนัวนัว ออกรสส้มๆจักหน่อย เป็นเหนียวๆค่ะหอมหอมค่ะ หอมคัก เหนียว เหนียวคือลาบปลาตองเลยละค่ะเพื่อนๆ ป่นปูนะคะเด้อ คั่วพริกป่นแล้วก็ตำพริกป่นแล้วเอามา ป่น หนึ่งปูค่ะ ปูนิ่มเด้อค่ะเด้อ ปูนิ่มค่ะ นึ่งปูนิ่มแล้วก็เอามาสับให้ละเอียดค่ะ แล้วเขาก็ต้มมะขามป้อมเนาะค่ะเนาะ เป็นเหนียวๆค่ะ เหนียวมะขามป้อมนะคะเด้อ เหนียวมะขามป้อมค่ะ นี่แหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ หอมหอมค่ะ หอมข่ากับหอมพริกป่นค่ะ พริกป่นนี่เฮาคั่วแล้วเฮาตำเอาสดๆ เป็นนัวๆ เป็นหอมๆ มะขามป้อมค่ะ กัน